สวัสดีครับ อยู่กับผมที่เดเซียอาร์มนะครับ เมื่อคืนนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับ ไม่ว่าสเต็ปสามก็แตกกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็บอลเต็งนะครับที่สั่งให้ลองอัตแลนตาไปกินเต็มกันอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับที่เสียให้ไปลองโคเปเฮเกนนะครับก็ลองอาร์บีไลซิกนะครับลองอัตแลนตาก็กินเต็มหมดเลยสามคู่นะครับ เมื่อคืนนะครับเสียลองไปหมดเลยนะครับสำหรับบอลลองสเต็ปสามเมื่อคืนเนาะนะครับวันนี้ก็มีหนึ่งตัวเน้นๆมาฝากนะครับขอเป็นบอลบอลยูโรป้าลีกนะครับคู่ระหว่างไฟบวกนะครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับสถิติสองคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับก็จะเป็นฝั่งเวสต์แฮมนะครับที่เก็บชัยชนะได้มากกว่านะครับเรามาดูห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างไฟบวกกันหน่อยดีกว่านะครับสถิติห้านัดล่าสุดของไฟบวกนะครับก็เสมอสี่นะครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับในยูโรป้านะครับก็เสมอกับรองนะครับนัดแรกก็ ศูนย์ศูนย์ นัดที่สองก็สองประตูต่อสองทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมนะครับก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่สองนัดล่าสุดนะครับยังกระเตื้องตัวเองนะครับกลับมาเก็บชัยชนะได้แล้วนะครับชนะสองเกมนะครับแพ้สามเกมนะครับในยูโรป้านะครับก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่เวลาออกไปเยือนนะครับก็ ฟอร์มไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะนะครับถ้าพูดถึงเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้แต่วันนี้นะครับเรทเปิดมาที่นะครับไฟบวกต่อแล้วตอนนี้นะครับในหน้าเว็บเนาะไฟบวกต่อแล้วนะครับแต่ยังมองว่าวันนี้ขอลองเวสต์แฮมดีกว่าผมว่าเวสต์แฮมวันนี้ดูดีกว่านะครับเป็นนัดที่สองแล้วนะครับต้องเก็บชัยชนะเอามาให้ได้นะครับเพื่อที่จะเข้ารอบ ลึกอีกต่อไปนะครับวันนี้หนึ่งตัวเน้นๆขอจัดไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ